เฮ้ย โอ้
เฮ้ย เจ็บไหมล่ะเขายังเจ็บเลย
เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ชาวเจ็ดโหลทุกคนด้วยนะครับวันนี้มีข่าวดีมากๆน่าจะรู้จากปกจากชื่อคลิปแล้วแหละนะครับว่า ในวันนี้ครับ แม่กี้ มีน้องอีกคนหนึ่งแล้ว
พอแล้ว
ฮะ ไม่ได้ต้องเอา3คน
พอแล้ว
แม่กี้นะครับก็ท้องแล้วอีกคนหนึ่งนะครับก็ถือได้ว่าสมหวังคุณพ่อแล้วกันเวลาทำคลิปกับน้องเฟด้าเนี่ยผมก็ถามน้องเฟด้าตลอดว่าอยากมีน้องไหมลูกอยากมีน้องไหมครับอะไรอย่างนี้นะครับผมถามลูกผมตลอดนะครับผมถึงเฟด้าจะไม่รู้เรื่องก็เถอะแต่ว่าผมก็พูดตลอดนะครับอยากมีน้องไหมอะไรอย่างเงี้ยในคลิปนะครับหรือไม่ก็เคยพูดไว้เยอะมากก็คือเป็นมูลว่าผมเนี่ยอยากมีลูกอีกคนนึงนะครับทุกคนอ่ะแล้ววันนี้ก็ สมหวังแล้วนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมให้ดู แค่นี้ขึ้น2ขีดแล้วนะครับไม่ได้เป็นโควิดนะ <laughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะครับผมแต่ว่าพี่กี้มีน้องนั่นเองนะครับทุกคนก็ถ้าอยากรู้เหตุการณ์ตอนที่แม่กี้เนี่ยเอาเจ้านี่มาให้ผมดูกดไลค์ครับแล้วก็รอรับชมหลัง intro ได้เลยครับผม intro มาจ้า
เฮ้ยทุกคนพอดีเมนไม่มา3 เดือนก็เลย ลองตรวจดูอ่ะ ขึ้นเฉย มาดูกันนะว่า จะไปให้พี่เนมดูพี่เนมจะพูดยังไง ตอนนี้นอนอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้เราเตรียมผ้าปิดปากมาแล้ว มาดูกันว่าพี่เนม จะตื่นไหม พี่รักนี่ผ้าปิดปากเขาถ่ายคลิปอยู่นะ นี่ผ้าปิดปากเขาถ่ายคลิปอยู่ ใส่สิแล้วก็เปิดออกมาคุยเนี่ยเดี๋ยวเปิดหน้าเลยเนี่ย จะให้เปิดไหม
อะไร
ฮะ
ทำไม
รู้ใส่เร็วจัง แตนแตนมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์
แกล้งอะไรอีกอะ
นี่ดูดีๆมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เนี่ยดูก่อนเนี่ย เนี่ยอะ จำได้ไหม ว่าเขาเคยเอาอย่างนี้มาให้ดูตอนไหน
ท้องเหรอ <laughs> ตอนแรกเราคิดว่าแกติดโควิดตอนแรกเราคิดว่าแกติดโควิด สมองประมวลไม่ทันโอ้ย
2 ขีดอีกแล้ว
โอ้จริงเหรอไหนทำมือหน่อย
ดีใจมั้ยน่ะ
ดีใจดีใจ ดีใจเราง่วง
มาเร็วไปแต่พร้อมไหม
ดีดีเขาอยากมีแล้ว
2 ขีดแบบชัดแจ๋วเลยอะ เขาแค่ตรวจเล่นๆเฉยๆไม่คิดว่าจะมาจริง ปกติเมนเขาก็ไม่มามาบ้างไม่มาบ้างอย่างเงี้ย
อืมดีใจอะ รักแกนะ น้องเฟด้ามีน้องแล้ว
ชื่ออะไรดี
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับก็ผมเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าเพิ่งตื่นนะครับผมว่าเอ๊ะทำไมพี่เนมใส่บ็อกเซอร์นะปกติแบบใส่เกงขายาวเกงวอร์มอะไรอย่างงี้แต่วันนี้ใส่บ็อกเซอร์เสื้อยับยับอะไรอย่างงี้นะครับผมตาสว่างเลยข่มตาให้นอนอีกรอบนึงไม่หลับนะครับผม พยายามนอนอีกรอบนอนไม่หลับนะครับทุกคนแล้วผมเพิ่งรู้นะครับผมเพิ่งรู้เลยก็พี่กี้เนี่ยทำไมถึงไปตรวจล่ะทีละ
เมนไม่มาก็เลยตรวจเล่นๆ
อ๋อเหรอ แต่ว่าแม่กี้ดันตรวจแล้วก็ขึ้น2ขีดนะครับตอนแรกคือผม
<laughs>
stun เว้ยผมคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ไปไหนเลยนะเป็นโควิดเหรอ <laughs> ผมเป็นโควิดเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้อ๋อดูดีๆโอ้นี่มันที่ตรวจครรภ์ไม่ได้ที่ตรวจโควิดต่อจากนี้ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูว่าแม่กี้เนี่ยท้องแล้วเป็นไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาแม่กี้ไปฝากครรภ์ในคลิปหน้าเนาะถามว่าอยากมีไหมผมอยากมี <laughs> เพราะว่าผมอยากให้ลูกผม2คนอายุไล่เลี่ยกันนะครับผมสัมภาษณ์แกแกอยากมีไหม
ยังยังยัง
ฮะ
ไม่อยากมี
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ยัง ยังเหนื่อยอยู่
อ่ะโอเค
แต่ก็คิดว่าก็ดีนะจะได้เหนื่อยทีเดียว
แล้วคนที่3อ่ะแล้วคนที่3อ่ะ
พอแล้วไม่เอาแล้ว
ก็คลิปหน้าเนี่ยผมก็คงจะพาแม่กี้ไปฝากครรภ์นะครับทุกคนแต่ว่าก็คงจะไม่ได้ไปโรงพยาบาลเดิมนะครับก็อาจจะย้ายโรงพยาบาลเพราะว่าโรงพยาบาลที่ผมพาแม่กี้เนี่ยไปฝากคลอดหรือไปฝากครรภ์รอบแรกเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับผมไม่ค่อยแนะนำก็เราไม่สามารถที่จะถ่ายทำได้คือถ่ายทำไปที่เนี้ยผมเข้าใจโรงพยาบาลว่าคือมันก็มีกฎที่บางจุดมันก็ห้ามถ่ายแต่ว่าที่ผมหมายถึงถ่ายในที่นี้ก็คือถ่ายแบบเล็กๆน้อยๆตรงไหนถ่ายได้ก็ถ่ายตรงไหนถ่ายไม่ได้เราก็ไม่ดื้ออะไรเงี้ยโรงพยาบาลก่อนหน้านี้คือถ่ายตรงไหนก็ไม่ได้เลยนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันไม่โอเคผมมองว่ามันไม่โอเคสำหรับผมนะอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งเพราะว่าผมก็อยากทำคลิปให้กับ FC ได้ดูแล้วก็อยากจะทำคลิปเก็บไว้ให้กับลูกผมได้ดูด้วยอีกอย่างหนึ่งคือเขาบริการผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมทำผมร้องไห้มีดราม่ากันเลยนะกับโรงพยาบาลที่ผมไปคลอดน้องเฟด้านะครับก็คือแย่มากแย่มากสำหรับผมเขาคือแย่มากนะครับผมแต่ผมไม่สามารถพูดชื่อโรงพยาบาลได้ยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วก็อยากจะเตือนพี่ๆน้องๆไว้ว่ามันไม่ดีนะครับดูโรงพยาบาลดีๆไม่แน่ใจว่าจะพาไปพรุ่งนี้เลยไหมจริงๆอยากจะรีบพาไปฝากครรภ์เร็วๆนะแต่ว่าอยากศึกษาโรงพยาบาลก่อนสักวันหนึ่งเนาะอยากจะหา ข้อมูลศึกษาถามผู้ใหญ่ก่อนว่าโรงพยาบาลไหนมันดีหรือมันไม่ดีอะไรเงี้ยกลัวแบบรีบไปฝากเลยอะไรเงี้ยแล้วมันได้โรงพยาบาลที่ไม่ดีอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าคนท้องเริ่มต้นเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องเอาอะไรไปบ้างในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่อ่ะผมเนี่ยไม่มือใหม่แล้วเราพอมีประสบการณ์แล้วถูกไหม
ใช่แล้ว
อย่างน้อยเขาเรียกว่าให้ความรู้กับคนที่เป็นพ่อกับแม่มือใหม่แล้วกันว่าตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ท้องทำอะไรบ้างนะครับ1 2 3 4 5 เดือนไปเลยอย่างนี้อ่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นความรู้แน่นมากก็อะไรที่เราพอบอกได้เป็นทริคอะไรได้ก็เดี๋ยวจะบอกกันในคลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็เราจะบอกแล้วกันว่าถ้าเราไปฝากครรภ์เราเตรียมอะไรบ้างบัตรประชาชน
แค่นั้นแหละ
ครับ แค่นั้นครับ
<laughs> และบัตรประชาชนทำประวัติที่โรงพยาบาลแค่นั้นแหละ
ใช่บัตรประชาชนตามประวัติที่โรงพยาบาลถ้าสมมุติคนที่ไม่มีประวัติในโรงพยาบาลนั้นเอาแค่บัตรประชาชนไปแล้วก็ไปลงประวัตินั่นเองว่าเราท้องมาฝากครรภ์คุณหมอเนี่ยเขาจะพาไปตรวจแต่ว่าใครที่มีประวัติแล้วก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะแต่ก็เอาบัตรประชาชนไปด้วยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ท้องลูกคนที่2เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าจะเปลี่ยนโรงพยาบาลเขาจะมีผลตรวจเลือดผลตรวจอะไรอย่างเงี้ยจากโรงพยาบาลเก่าที่เราเคยตรวจที่เราเคยท้องลูกคนแรกเนี่ยเอาไปด้วยนะครับเอาไปด้วยเลยนะตั้งแต่รอบแรกที่ไปฝากเลยนะเขาจะได้ไม่ต้องเจาะเลือดเราอีกนะครับผมอันนี้เป็นทริคเลยสำหรับใครที่แบบไม่อยากเจาะเลือดก็คือเอาสมุดที่เขาลงบันทึกว่าคุณแม่เจาะเลือดมาแล้วเลือดกรุ๊ปอะไรเป็นเบาหวานหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะก็ประมาณนี้ครับก็คือเตรียมประวัติจากโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ไปด้วยนะครับทุกคนครับอ่ะในคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาแม่กี้ไปฝากท้องแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นคลิปที่มีความสุขมากๆในคลิปนึงเลยนะครับสำหรับผมมันมีความสุขมากๆนะครับผมวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอไปนอนต่อแล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มนะครับผมวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับรอติดตามชมน้องอีกคนนึงด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมน้องเฟด้าด้วยล่ะ